รถถัง นักมวยไทยเคลื่อนไหวแล้วหลังเพิ่งกลับไทยเจอแผ่นดินไหว รถถัง เพิ่งกลับไทยเจอแผ่นดินไหวโพสต์ปลอดภัยดีฝากความเป็นห่วงคนไทยขอให้สู้และปลอดภัย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุกัญญานี ยวินชาญอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศประกาศเรื่องแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาระบุว่าเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตรทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรทำให้สะเทือนถึงประเทศไทยหลายพื้นที่มีตึกถล่มย่านบางซื่อทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วล่าสุดรถถังจิตเมืองนนท์นักมวยไทยที่เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นหลังชนะน็อกทาเครเซกาวาในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโพสต์แสดงความห่วงใยถึงคนไทยขอให้ทุกคนผ่านไปได้โดยเร็วผมและครอบครัวปลอดภัยดีครับขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนสู้ๆนะครับและปลอดภัยจากสิ่งที่เกิดขึ้นทีมข่าวไทยรัฐ Sport ของแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วย